สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เมื่อเรายินคำว่าพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยเราต้องเงี่ยหูฟังให้ดีแต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งเชื่อ คำว่าอย่าเพิ่งเชื่อเนี่ยก็คือเราต้องตรวจสอบก่อนนะว่าแหล่งอ้างอิงเนี่ยมาจากที่ไหนนะมาจากพระไตรปิฎกมาจากพระสูตรไหนประการที่หนึ่ง ประการที่สองคือพุทธพจน์พุทธวจนะนั้นเนี่ยนะนำมาแค่โค้ดคำ ของพระพุทธเจ้าเฉยๆที่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะ หรือมีการอธิบายขยายความตีความเพิ่มมากขึ้นนะจากคำพุทธพจน์พุทธวจนะที่โค้ดไว้ด้วย ถ้าประการที่หนึ่งถูกต้องนะครับ พุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยที่กล่าวอ้างมาอยู่ในพระไตรปิฎกรู้พระสูตรต่างๆนะครับอันนั้นก็คือประการที่หนึ่งนะว่าเช็คแล้วนะว่าถูกต้องในพุทธพจน์พุทธวจนะตรงตามพระไตรปิฎก ประการที่สองคือเมื่อมีคำอธิบายขยายความตีความเพิ่มเติมจากพุทธพจน์พุทธวจนะนั้นเนี่ย ท่านต้องดู อรรถะนะความหมายต่างๆนะในเนื้อหาพุทธพจน์พุทธวจนะที่บุคคลนั้นเนี่ยมาแปลความขยายความตีความ ว่ายังคงถูกต้องสอดคล้องตามความหมายเดิม ของพุทธพจน์พุทธวจนะ แล้วก็ถูกต้องสอดคล้องกับกฎของสัจจะความจริงในอริยสัจธรรมในโลกุตรธรรมหรือไม่ คำถามคือเราจะตรวจสอบยังไงก็คือตรวจสอบย้อนกลับไปนะในพระไตรปิฎก ท่านต้องกลับไปอ่านพระไตรปิฎกแล้วไปดูความหมายนะต่างๆในพระไตรปิฎกในพระสูตรนั้นที่ถูกนำมาอ้างถึงนะคำสอนพระพุทธเจ้าว่าเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะ นะครับแล้วท่านค่อยมาดูว่าความหมายของผู้นั้นที่แปลความตีความขยายความเนี่ยมีความถูกต้องหรือไม่ตรงหรือบิดเบือนไปแล้ว ซึ่งการตรวจสอบแบบนี้เราต้องตรวจสอบนะกับพระสูตรหลายๆพระสูตร นะเพื่อจะเช็คดูว่าการใช้พระสูตรเดียวนะเรามาแปลความตีความขยายความโดยที่ไม่ไปตรวจสอบกับพระสูตรอื่นหรือขัดแย้งกับพระสูตรอื่นเนี่ย มันเป็นข้อบกพร่อง เป็นความไม่สมบูรณ์หรือเป็นความผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือไม่ประการใดนะครับ อย่างสิ่งที่ผมพบเนี่ยนะครับใน ผู้ที่กล่าวอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะในคู่มือโสดาบัน ที่อ้างว่าเป็นพุทธวจนะเนี่ยนะและกล่าวถึงเรื่องของโสดาปัตติมรรคบุคคลนะสองประเภทธรรมานุสารีกับสัทธานุสารีเนี่ย ผมมองเห็นว่าในคู่มือโสดาบันที่อ้างว่าเป็นพุทธวจนะเนี่ยไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ควรจะมีนะคำว่ามัคคสมังคีนะครับมาอยู่ใน หมวดของสัทธานุสารีกับธรรมานุสารีด้วย เพราะว่าในพระไตรปิฎก นะครับที่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยมีระบุอยู่ ในพระสูตรที่ชื่อว่า จูละนะครับโคปาลสูตร นะซึ่งผมก็แนะนำนะครับท่านไปตรวจสอบดูก็ได้นะว่ามีอยู่นะเมื่อท่าน search นะคำว่า มัคคสมังคี แล้วก็เว้นวรรคพระไตรปิฎกนะครับใน Google เนี่ยท่านจะพบใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ในข้อ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสองฉบับภาษาไทยนะครับพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สี่ มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสอุปมาภิกษุตัดกระแสมารนะครับเหมือนโคตัดนะกระแสน้ำนะบรรทัดที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ก็จะมีคำว่ามัคคสมังคีธรรมานุสารีแล้วก็สัทธานุสารี นะซึ่งผมก็ขีดเส้นใต้นะครับว่า ในพระสูตรนั้นเนี่ยนะครับมีการระบุไว้ว่าภิกษุที่เป็นมัคคสมังคีบุคคลชั้นต้น ที่เป็นธรรมานุสารีและที่เป็นสัทธานุสารี เป็นการยืนยันว่าในพระสูตรนี้นะครับพระพุทธเจ้ากล่าวถึงโสดาปัตติมัคคบุคคลสองประเภทคือธรรมานุสารีและสัทธานุสารีเนี่ย เป็น มัคคสมังคีบุคคลชั้นต้น แปลว่า อริยมรรคมีองค์แปดประการมีการรวมองค์กันแล้ว นะในสัมมาสมาธิ นะเกิดโสดาปัตติมัคคจิตขึ้นแล้ว นะในโสดาปัตติมัคคบุคคล การเกิดโสดาปัตติมัคคจิตขึ้นเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่ามีการละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการ นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยใน การแปลความตีความขยายความนะครับของคู่มือโสดาบันพุทธวจนะ นะจากสำนักนี้เนี่ยซึ่งผมไม่ได้ยินมากับหูเนี่ย บอกว่าโสดาปัตติมัคคบุคคล นะครับมีการละประหารกิเลสสังโยชน์ สักกายทิฏฐิเพียงแค่ข้อเดียว นะครับไม่ใช่สามข้อเพียงแค่ข้อเดียว ซึ่งถ้าดูจากหลักฐานนี้ก็จะว่ามันมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อน นะการแปลความตีความขยายความที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากพุทธพจน์พุทธวจนะ นะในพระไตรปิฎก นะใน ข้อที่ผมอ้างไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ นะแล้วก็ถ้าเมื่อตรวจสอบนะความมั่นใจอีกนะก็ไปดูได้อีกนะครับนะใน พุทธพจน์นะพุทธวจนะนะที่ท่านพุทธทาสภิกขุนะครับได้รวบรวมไว้ นะโดยการที่ท่าน search เข้าไปใน Google นะครับนะ พิมพ์คำว่าพุทธวจนะแล้วก็พิมพ์คำว่ามัคคสมังคีนะท่านจะพบ ในเว็บไซต์อนาคามี ดอท คอม นะก็จะขึ้นหัวข้อว่า อริยสัจจากพระโอษฐ์หนังสือพุทธวจนะคำสอนพระพุทธเจ้าภาคปลาย ท่านจะพบกับคำว่าอริยมรรคสมังคี นะเมื่อท่านกดเข้าไปดูท่านก็จะพบใน หน้าที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกขีดหนึ่ง นะครับการทำหน้าที่สัมพันธ์กันของบริขารเจ็ดในบรรทัดที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะครับพูดถึงคำว่าอริยมรรคสมังคีนะ แล้วถ้าเกิดนะท่านค้นเข้าไปนะครับนะในหน้าที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด นะท่านก็จะมี นะพบคำว่า ผู้มีอริยจิต นะผู้มีอนาสวจิต นะแล้วก็ผู้เป็นอริยมรรคสมังคี นะท่านค้นเข้าไปในหน้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม ก็จะพบคำ ที่พระพุทธเจ้าใช้นะซึ่งเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับถึงคำว่าอริยจิต นะผู้เป็นอริยมรรคสมังคี ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ใช้คำกล่าวต่างๆเหล่านี้พูดถึงอริยบุคคล นะครับ นะรวมถึงพระโสดาบันด้วย เพราะฉะนั้นพระโสดาบันนะโสดาปฏิมัคคบุคคลธรรมานุสารีสัทธานุสารีเนี่ย เป็น นะครับผู้มีอริยจิตนะเป็นผู้ที่เป็นอริยมรรคสมังคีแล้วนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับที่มีการแปลความขยายความ นะครับที่ไม่ตรงตามพุทธพจน์พุทธวจนะ นะดั้งเดิม ในพระไตรปิฎกนะซึ่งผมอ้างมาสองที่ก็คือในพระสูตรนะที่ชื่อว่าจุลโคปาลสูตรนะครับแล้วก็ ในหนังสือนะครับ อริยสัจจากพระโอษฐ์นะหนังสือพุทธวจนะคำสอนพุทธเจ้าภาคปลาย นะที่ประพันธ์นะรวบรวมนะครับนะโดยท่านพุทธทาสภิกขุ นะก็จะมีคำกล่าวนะถึงเรื่องของ ผู้ที่มีอริยจิตนะผู้เป็นอริยมรรคสมังคีไว้ชัดเจน ซึ่งก็รวมถึงโสดาปฏิมรรคบุคคลนะครับแล้วก็พระโสดาบันด้วย ก็ทำให้คู่มือนะโสดาบันที่อ้างถึงพุทธวจนะเนี่ย ไม่ถูกแปลความตีความขยายความที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิมนั่นเอง สิ่งนี้นะครับผมต้องบอกไงครับว่าท่านอย่าเชื่อเพียงแค่การอ้างว่าเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะแต่ท่านต้องตรวจสอบตรวจทาน นะจากแหล่งข้อมูลนะครับที่ผมนำมาให้ ฟังกัน นะทั้งในพระไตรปิฎกแล้วก็หนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์หนังสือพุทธวจนะนะครับคำสอนพระพุทธเจ้าภาคปลาย ที่หลวงพ่อพุทธทาสนะครับได้รวบรวม นะครับเรื่องราวต่างๆไว้ที่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับ นี่แหละครับมันก็จะเป็นการศึกษานะครับพุทธพจน์พุทธวจนะด้วยความเคารพ ไม่นำมาอธิบายขยายความตีความแล้วเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนไป มันกลับกลายเป็นโทษ ผู้ที่ใช้คู่มือโสดาบันเราไม่เข้าใจถึงความเป็นโสดาปัตติมัคคบุคคล ผู้เป็นอริยมรรคสมังคี นะเป็นผู้ที่มีอริยจิต ก็จะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปได้ นะว่าการละประหารนะกิเลสสังโยชน์สักกายทิฏฐิเพียงแค่ข้อเดียวเนี่ย เป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลแล้ว และจะไม่ตายในระหว่างที่ยังไม่ได้โสดาปัตติผล ซึ่งจริงแล้วเนี่ยโสดานะปัตติมรรคบุคคลเนี่ย นะเกิดขึ้นเมื่อเกิดโสดาปัตติมรรคจิต แล้วก็ละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการพร้อมกัน แล้วตามมาด้วยโสดาปัตติผลนะครับ เพื่อเสวยวิมุตติสุขจากการละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ